สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Tomos นะครับ เป็นรถสัญชาติฮอลแลนด์นะครับ สีแดงนะครับผม ก่อนอื่นก็มาดูสภาพรถโดยรวมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องรอบๆตัวรถนะครับ ให้ดู ก็มาเริ่มเลยนะครับ จุดแรกก็จะเป็นจุดที่1นะครับ จะเป็นชุดล้อนะครับ ชุดล้อเดิมก็จะเป็นล้อขอบ 16 นิ้วนะครับ 10 ขอบ 16 นิ้วนะครับ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นไฟหน้าและไฟเลี้ยวชุดด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่นะครับ ต่อไปครับ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นเบรกหลังนะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นเบรกหน้านะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบดัมเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ อันนี้กระจกฝั่งท้ายนะครับ ที่ติดมากับรถ มาดู สวิตช์ซ้ายและขวานะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งด้านซ้าย อันนี้จะเป็นฝั่งด้านขวานะครับ สวิตช์ฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นสวิตช์ เปิดปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ถ้ากดไปด้านซ้ายก็จะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ถ้า กดไปด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวขวา ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ปิดไฟเลี้ยวนะครับ มาดูสวิตช์ ฝั่งด้านขวานะครับ จะมี3จุดนะครับ จุดที่ 1 คือจุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุด เปิดไฟสูงต่ำนะครับ จุดที่ 2 จะเป็นแต่ จุดที่ 3 จะเป็นดับเครื่อง กดดับเครื่องนะครับ ต้องกดแช่จนกว่ารถเราจะดับ ถ้ากด จุดที่ 1 นะครับ ถ้าเรากดไปด้านซ้ายนะครับ ให้มันจมแบบนี้ก็จะเป็น ไฟสูงนะครับ ถ้ากดมาฝั่งด้านขวาก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ กดแต่ก็เหมือนแต่บ้านเรานะครับ กดแช่ไว้ก็จะมีเสียง เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์เข็มเขา เริ่มที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จนถึง 120 นะครับ แต่รถ 49 cc นะครับ 49 cc ต่อมานะครับ จะเป็นถังน้ำมัน รถคันนี้ก็จะมีล็อกคอเหมือนกันนะครับ เซ็ตล็อกคอ อันนี้จะเป็นล็อกคอครับ อันนี้ปิดไว้ เวลาใช้งานแล้วก็หมุนเปิดล็อกคอแบบนี้ครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม จะเป็นการหมุนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นถังน้ำมัน ถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปิดถังน้ำมัน ถ้าอยู่ในลักษณะนี้มันก็จะเป็นเปิดถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ล็อกถังน้ำมันก่อนนะครับ ล็อกไว้ ปึ๊บ ล็อกไว้คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าล็อกนะครับ สถานะเขาจะเป็นแบบนี้หมุนฟรี หมุนฟรีได้เลย หมุนฟรี ซ้ายขวาหมุนฟรีได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดถังน้ำมันกัน เปิดถังน้ำมัน เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทีนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกา จับถังให้ฝาถังให้นิ่งแล้วก็หมุนทวน พอหมุนทวนแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยว ให้เสียงดังแก๊กนะครับ พอทีนี้พอมัน ล็อกเลยใช่ไหมครับ เราก็สามารถเปิดฝาถังได้ปึ๊บ ปึ๊บฝาถัง ฝาถัง เวลา ใส่เข้าไปใส่ตรงร่องนะครับก็หมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนเปิดก็ทวน นี่เก็บไว้ก่อนกลัวหาย ต่อไปนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดก๊อกเปิดน้ำมันนะครับก็ตาม อักษรเลยครับอันนี้จะเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับถ้าขึ้นบนคือเปิด ฟูลเต็มระบบเลยครับเปิดเต็มเลย ถ้ามาฝั่งซ้าย ก็จะเป็นปิด ถ้ามาฝั่งนี้ใช่ไหมครับมันก็ก๊อกน้ำมันอ่ะ มันจะมีสองแท่งครับแท่งหนึ่งคือ เอาน้ำมันประมาณครึ่งถัง อีก ตรงลูกศรนี่คือ น้ำมันอยู่ใต้ถังครับมันจะเป็น2ก๊อกนะครับถ้าหมุนมาตรงนี้ก็จะเป็นเอาน้ำมันครึ่งถัง ถ้าอยู่ตรงนี้คือน้ำมันเต็มถังเลย ต่อมานะครับ ลืมบอกไปนะครับรถคันนี้จะเป็นรถ2ระบบนะครับเหมือนรถไฮบริดณปัจจุบันนะครับใช้ปั่นได้แล้วก็เครื่องยนต์ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวบันได ปั่นนะครับเหมือนจักรยานเรานะครับหมุนปั่นนะครับ เราไม่อยากใช้น้ำมันไม่อยากสตาร์ทเครื่องแล้วก็หมุนปั่นออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ หมุนถ้าเวลาเราจะ สตาร์ทใช้งานใช่ไหมครับ เราก็ตั้งจังหวะเหมือนมอไซค์นะครับตั้งจังหวะ ไอ้ตรงขาสตาร์ทเนี่ยให้มัน แนวเหมือนบันไดไอ้ตัวขาสตาร์ท มอไซค์ ทีนี้เราก็กด ใช้แรงกดเลยครับกดสตาร์ททั่วไปเลยครับ ปึ๊บ ก็ติดแล้ว ลืมบอกไปนะครับไอช่องว่างนี่คืออะไร มันจะเป็นช่องที่เราใช้มือแหย่เข้าไปเพื่อจะเปิดโช้คนะครับมันจะมีไอตัวเดือยๆมองเห็นหรือเปล่านี่ครับเดือยๆตรงนี้ น่าจะ แผนกล้องไม่ค่อยชัด เรากดลงมา แบบนี้ มันก็เหมือนเราเปิดโช้คนะครับตอนสตาร์ทรถตอนเช้าๆหรือว่าจอดไว้นานๆมาสตาร์ท ครั้งหนึ่ง พอสตาร์ทติดแล้วก็ปล่อยมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุดโช้คหลังครับก็เป็นโช้คสปริง คล้ายๆรถปัจจุบัน ตามท้องตลาดเราทั่วไปนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เบาะนะครับความพิเศษของเขา จะดีไซน์ออกมาเหมือนมันจะเป็นทรงจักรยานใช่ไหมจะดี พิเศษตรงหนึ่งคือเวลาเรา ขึ้นลูกระนาดหรือว่าตกหลุมแบบเบาะเขาจะ เด้งๆเหมือนสปริงครับนิ่มจึ๊บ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 ได้เลยนะครับมันจะนิ่มมันจะช่วย support ในการ ขับรถได้ดีแล้วมัน อันนี้ก็จะเป็น มือลิงเบรกหลังของเขานะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ คือ จุดใส่เครื่องมือนะครับ ใส่อะไหล่เครื่องมือนะครับ วิธีการเปิดใช้งานก็ ทุกคนจะเห็นในจุดนี้ไหมครับ จุดนี้ก็จะเป็น เดือยล็อกนะครับ วิธีการใช้งานเราใช้นิ้วกดเข้าไป เพื่อจะ ปลดล็อกนี่ออกมาเห็นไหมครับ มันก็ออกมาได้แล้ว สามารถใส่พวกหัวเทียนบล็อกหัวเทียนกระดาษ ทรายเพื่อเวลารถหัวเทียนบอดหัวเทียนเสียก็ ใส่ตรงนี้หรือว่าเก็บ เครื่องมือเล็กๆน้อยๆได้นะครับ วิธีการใส่นะครับ มันก็จะมีเงี่ยงสองอันนี้ซ้ายขวา เราก็ใส่เงี่ยงให้มันตรงรู ใส่เงี่ยงให้มันตรงรูใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปได้แล้วแล้วก็ ยกขึ้นมาเลย ปึ๊บ ก็เข้าตำแหน่งล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นไฟท้าย ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับไอ ตัวโครงนี้จะเป็นมีเนียมนะครับ อย่างหนาเลยนะ เป็นมีเนียมอย่างหนานะครับ บังโคลนก็จะเป็นบังโคลนเหล็กนะครับ บังโคลนเหล็กทั้งหน้าและหลังเลยนะ ชุบโครเมียม นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าข้างเดิมๆของเขาแต่มันหายไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น บังโซ่นะครับ มันจะสั้นประมาณนี้ครับช่วงนี้ ภายในไอตัว cover ซ้ายและขวานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดไฟ พวกสายไฟนู่นนี่นั่นนะครับ ฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนี้จะ ใช้เปิดเวลา service คาบูฝั่งนี้นะครับ service คาบูพวกสายไฟ นะครับปั่น ต่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ วิธีการสตาร์ท ถ้าเราถอยหลังอ่ะมันจะไม่ให้ถอยหลังครับ เราต้องปั่นเดินหน้าเหมือนจักรยานนะครับ ปั่นเดินหน้าเหมือนจักรยานก็ได้ ในช่วงจังหวะ เหมือน คันสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้ประมาณนี้ เราก็สตาร์ทเลย ปึ๊บ ก็ติดละ เดี๋ยวก็จะมาดูระบบไฟนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟ เลี้ยวซ้าย มัน ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวา ไฟสูงต่ำ ตัวนี้จะเป็นแต่นะครับ แต่ เบรกนะครับ เบรกหลังมันก็จะมีไฟ นะครับ มีไฟ stop เบรก ไฟ stop เบรกอันนี้ผม stop เบรก เบรกหลังนะครับ ต่อมาผมจะ stop เบรก เบรกหน้า ไฟติดนะครับ เดี๋ยวมาลองขับกันนะครับ ตอนนี้ผมปิดเครื่องละปิดเครื่องคือกดปุ่มนี้แช่ไว้แล้วก็ปั่นเหมือนจักรยานนะครับ ปั่นปั่นเหมือนจักรยานปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากสตาร์ทก็สตาร์ทเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ ก็ไปเลย ขาตั้งนะครับ ขาตั้งของเขาก็จะ มีแค่ขาตั้งคู่อย่างเดียวนะครับ ไม่มีขาตั้งคู่ไม่มีขาตั้งเดี่ยวด้านข้างนะครับ โซ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดรถก่อนนะครับ ดับรถก่อน ไอโซ่เนี่ยครับ ถ้าเทียบใส่กับรถบ้านเราก็จะเป็นโซ่ 420 นะครับ ใช้เฉพาะโซ่นะครับ 420 แต่สเตอร์นะผมยังไม่มั่นใจนะครับ แต่เป็นโซ่ 420 ใช้กับบ้านเราได้นะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นของรถ Tomos นะครับ หรือว่าเพื่อนๆสงสัยหรือว่ามีอะไรสอบถามเกี่ยวกับรถ Tomos แบบนี้นะครับ สามารถ สอบถามทางคอมเมนต์หรือว่าติดต่อมาทางเพจที่ผมแปะลิงก์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับรับชมรีวิว ของผมวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ